พ้นโทษก่อนกำหนด สรยุทธเฮ ได้อภัยโทษ ปลดกำไล อี เอ็ม พ้นโทษก่อนกำหนด จากกรณีเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จะมีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำและลดวันต้องโทษตามพระราชกฤษฎีกาฉบับดังกล่าวกว่า สองแสน ราย นอกจากนี้พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ มาตรา ห้า ยังระบุว่าผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัว นั้นจะมีกลุ่มผู้ต้องขัง ผู้ทำงานบริหารสังคม หรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับ และผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวคุมประพฤติ จากการตรวจสอบพบว่านายสรยุทธสุทัศนจินดา อดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง ซึ่งอยู่ระหว่างการคุมประพฤติติดกำไล อี เอ็ม จึงได้รับสิทธิ์ตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ พ้นจากการพักโทษ ปลดกำไล อี เอ็ม ก่อนครบกำหนดโทษ สำหรับนายสรยุทธสุทัศนจินดา อดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง อายุ ห้าสิบห้า ปี ผู้ต้องขังในคดีสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดพรบว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ ซึ่งได้รับการพิจารณาพักโทษด้วยเหตุพิเศษ และจะได้รับการปล่อยตัวในวันที่ สิบสี่ มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา โดยนายสรยุทธได้ถูกนำตัวไปสวมกำไลอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวหรือ อี เอ็ม ที่สำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานครเขต เจ็ด และจะต้องติดกำไล อี เอ็ม เป็นระยะเวลา สิบสี่ เดือน คือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม หกสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกห้า และจะต้องรายงานตัวกับกรมคุมประพฤติตามกำหนดจนกว่าจะพ้นโทษ คือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกหก รวม สอง ปี สี่ เดือน และสามารถประกอบอาชีพสุจริตได้ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ